นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> หลังใหม่ <laughs> เพื่อนๆที่มาดูคลิปให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมน้องหล่อก็ จะได้ขับรถนะครับผมขอบคุณมากๆครับทักทายกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม นัวนัวอยู่นัวเนี่ยนะ
ช่วยช่วยนัว อะไรนัว
ขอบคุณอย่างแรงนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
สิวะ มาก็สาม
ขอบคุณมากๆครับทักทายกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะจ๊ะนะจ๊ะ หลังใหม่ <laughs> เพื่อนๆที่มาดูคลิปให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนัวนัวอยู่นัวเนี่ยนะ
ช่วยช่วยนัว อะไรนัว
ขอบคุณมากๆครับทักทายกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ยามเช้านะครับยามเช้าเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ลูก
ว้าว ว้าวว้าว อันนี้คือควายใช่ไหม คือควาย
นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> ยามเช้านะครับยามเช้าเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> นี่ครับชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับ ที่ ยังไม่มีความเจริญที่สีเป็นสีกำลังใจให้นะครับผม ดูบรรยากาศ ข้างทาง ต้นไม้ใบหญ้านะครับผม ความสวยงามครับผม นัวนัวอยู่นัวเนี่ยนะ
ช่วยช่วยนัว อะไรนัว စီဝဲမာကိုဆောင်လို့
หลังใหม่ <laughs> เพื่อนๆที่มาดูคลิปให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
စီဝဲမာကိုဆောင်လို့
ครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อ้าว
ว้าว ว้าวว้าว อันนี้คือควายใช่ไหม คือควาย စီဝဲမာကိုဆောင်လို့
นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะ งัวงัว นะครับชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับ ที่ ยังไม่มีความเจริญที่สีเป็นสี สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผม วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับ
စီဝဲမာကိုဆောင်လို့
นัวนัวอยู่นัวเนี่ย
ကျွဲကျွဲညွန့်အဲ့ဒါညွန့်
ตอนนี้ ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางครับ ชาวอีสานบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นคอมเมนต์นะครับผมตอนนี้ก็ยังเป็น2เลนเหมือนเดิมครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
မာလာကိုလင်းမိပါလားဒီမိုဒီစက်က
กำลังใจให้นะครับผม ดูบรรยากาศ ข้างทาง ต้นไม้ใบหญ้านะครับผม ความสวยงามครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผม วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผม
ဟုတ်
ว้า นะครับชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับ ที่ ยังไม่มีความเจริญที่ เป็นสีตอนนี้ ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางครับชาวอีสานบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังตอนนี้ ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางครับชาวอีสานบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผม วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผม วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับนัวนัวอยู่นัวเหรอ
ช่วยช่วยนัว อะไรนัว
ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะ งัววัว ทักทายกันหลังไมค์ <laughs> เพื่อนๆที่มาดูคลิปให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ลูก
ว้าว ว้าวว้าว อันนี้คือควายใช่ไหม ควาย
ขอบคุณมากๆครับทักทายกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> เลนนะครับผมตอนนี้ก็ยังเป็น2เลนเหมือนเดิมครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
มะละกอ ลิงไม่ว่าอะไรที่โมดีสุดเลย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะจ๊ะนะจ๊ะ ตอนนี้ ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางครับชาวอีสานบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะ งัววัวใจให้นะครับผม ดูบรรยากาศ ข้างทาง ต้นไม้ใบหญ้านะครับผม ความสวยงามครับผม นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> ลูก
ว้าว ว้าวว้าว อันนี้คือควายใช่ไหม คือควาย
สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผม วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผมนี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> แรงนะครับผม